แอ่วเหนือ แอ่วหนาว แอ่วพะเยา Amazing ยิ่งกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานเชียงราย เปิดฤดูการท่องเที่ยวพะเยา ด้วยแคมเปญแอ่วพะเยา Amazing ยิ่งกว่าเดิม นำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยว 9 กลุ่ม เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดพะเยา พร้อมประสบการณ์การท่องเที่ยวใหม่ๆ ตามความสนใจของตนเองในช่วงตั้งแต่เดือน พฤศจิกายน 2565 ต่อเนื่องตลอดปี 2566 เมื่อวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนสุนทร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวพะเยา ด้วยแคมเปญแอ่วพะเยา Amazing ยิ่งกว่าเดิม มีนายไสว ไชยเมือง วัฒนธรรมจังหวัดพะเยา นายพีรัตน์ จันทิมา นายอำเภอแม่ใจ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ข้าราชการสื่อมวลชน และประชาชนร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ณ เขตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง ปางปูเลาะ ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา จากนั้นได้เยี่ยมชมผลงานของศิลปินเมืองพะเยา นายเจริญมาบุตร และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์งานปั้นมือเซรามิก ณ บ้านศิลปินเมืองพะเยา ตำบลแม่แฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ก่อนที่จะนำพาสื่อมวลชนเดินทางไปชมแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในพื้นที่เช่นม่อนกิ่วลม ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในอำเภอแม่ใจ ส่วนที่อำเภอจุน ก็จะมีข่วงนกยูง ซึ่งจะมีนกยูงพากันบินลงมาจากป่าเขา เพื่อมากินอาหารกันเป็นฝูง พร้อมไก่ป่า ที่สำคัญต้องใช้ความเงียบ หากมีเสียงดังแล้วนกก็จะไม่ลงมารำแพนให้ได้เห็นกัน หรือจะนั่งเรือที่อ่างเก็บน้ำยางขมชมปลากระโดดพร้อมสายหมอกในยามเช้า ส่วนที่อำเภอภูซาง ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด คือน้ำตกภูซางที่สวยงามแห่งหนึ่ง ในอำเภอภูซาง นักท่องเที่ยวจะพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนกันในวันหยุด ส่วนที่อำเภอเชียงคำสถานที่แห่งนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเท่าไหร่ แต่ถ้าได้เข้าไปชมแล้วต้องทึ่งอย่างแน่นอน คือบ้านสิงห์ธรรม มีน้ำตกจำลองเล็กๆ พร้อมปลาที่แหวกว่ายไปมาอย่างสวยงาม และที่สำคัญคือถ้ำจำลอง ที่ตื่นตาตื่นใจในการออกแบบ ภายในถ้ำยังมีสัตว์ดึกดำบรรพ์ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเซลฟี่กัน ในส่วนของอำเภอเทิงนั้น หากบอกว่าภูชี้ฟ้าต้องเป็นที่รู้จักกันอย่างแน่นอน เพราะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ไปชมทะเลหมอกในยามเช้า พร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งส่องแสงเป็นประกายสวยงามงดงาม พร้อมกับทะเลหมอกในตอนเช้า นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้กล่าวถึง นายวิสูตร บัวชุม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานเชียงราย ซึ่งรับผิดชอบการส่งเสริมการท่องเที่ยวในด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และการกระตุ้นการตลาดการท่องเที่ยว 2 จังหวัดคือ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา กล่าวว่า ตามทิศทางแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปี 2566 เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการเดินทางของนักท่องเที่ยวกระแสหลัก และกลุ่มศักยภาพทั้งคนไทยและต่างชาติ และเพิ่มการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวผ่านการส่งมอบประสบการณ์ ด้านการท่องเที่ยวที่มีความหมาย และทรงคุณค่าให้แก่นักท่องเที่ยว ตามทิศทางของททท.ที่ประกาศให้เป็นปีท่องเที่ยวไทย 2022 ถึง 2023 ภายใต้แคมเปญเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม และสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง กิติทัศน์ สุริยมา ภาพข่าวศูนย์ข่าว News24 ภาคเหนือรายงาน